ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับกับประจำวันที่ 3 เดือนตุลาคมครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับทางด้านสโมสรได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดของทางด้านมาห์มู๊ดเลยครับล่าสุดได้เย็บไปทั้งหมด 23 เข็มและต้องพักฟื้นครับอย่างน้อย 2 สัปดาห์ด้วยกันเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทัพแข้งเทพครับลงเล่นในเกมรีโวทลีกนัดที่ 7 ครับเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยบุกไปเสมอกับการท่าเรือ FC ครับ1-1 ทว่าในเกมนี้ครับทางด้านมาห์มู๊ดดาวเตะชาวปาเลสไตน์ครับวัย 29 ปีได้รับอาการบาดเจ็บครับในจังหวะที่พยายามวิ่งกลับไปเข้าชาร์จครับเพื่อที่ยิงประตูแต่พลาดขาขวาครับไปชนกับเสาประตูอย่างแรงทำให้มีแผลเลือดออกมาที่หน้าแข้งจนไม่สามารถเล่นต่อได้ครับถูกเปลี่ยนตัวออกทันทีในนาทีที่ 47 นั่นเองนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับทางด้านสโมสรทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บของทางด้านมาห์มู๊ดเลยครับว่าหลังจากที่ทางด้านมาห์มู๊ดในรุกของทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณหน้าแข้งขาขวาเนื่องจากครับไปปะทะกับเสาประตูเบื้องต้นครับสโมสรครับได้ส่งตัวเพื่อที่จะทำการตรวจเอ็กซเรย์ไม่พบกระดูกแตกหักแต่มีเปิดแผลจากการชนกับเสาประตูค่อนข้างที่ใหญ่จึงต้องทำการเย็บปิดบาดแผลครับเป็นจำนวน 23 เข็มและนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเพื่อที่จะป้องกันการเกิดแผลติดเชื้อและคาดว่าจะต้องพักรักษาการบาดเจ็บอย่างน้อย 2 สัปดาห์ด้วยกันแหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านมาห์มู๊ดครับเพิ่งย้ายมาจากหนองบัวพิชญ FC ครับเข้าร่วมทีม ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ครับโดยลงเล่นไปได้ 7 นัดในลีกยิงไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดครับก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซูเปอร์บิ๊กแมตช์ครับอย่างทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลไทยลีกครับนัดที่ 8 ที่สนามทรูสเตเดียมในวันที่ 9 ตุลาคมครับเวลา 17:30 น.นั่นเองครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 2 ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดมีการเปิดเผยเลยครับว่าได้เดินหน้ากวาดรายได้เข้าสโมสรอย่างถล่มทลายหลังทำยอดเงินครับ4เกมในบ้านหลังสุดเลยครับได้เงินมากกว่าการเป็นแชมป์ไทยลีกมากสักอีกแหละครับโดยควันหลงครับหลังเกมในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกครับในฤดูกาล 2022 นัดที่ 7 ของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เก็บไปได้ 3 คะแนนเหนือพีทีประจวบ FC 3-1 ล่าสุดครับเกี่ยวกับการเปิดเผยรายได้ของสโมสรจากการเข้ามาชมเกมนัดนี้ของแฟนบอลเป็นจำนวน 14,190 คนพร้อมทั้งยอดการขายสินค้าครับทำให้ทีมรับเงินประมาณ 11,732,917 บาทในเกมนี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับซึ่งหากเราเปิดรายได้4เกมเย้าหลังสุดครับที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับลงเล่นในสนามช้างอารีนาพวกเขาครับได้กวาดรายได้รวมไปได้มากกว่า 42,501,159 บาทซึ่งเป็นยอดเงินครับที่สูงกว่าการได้แชมป์ลีก4ครั้งที่จะได้รับเงินประมาณ 40 ล้านบาทโดยรายได้ทั้ง4เกมดังกล่าวครับแบ่งออกเป็นดังนี้เลยครับเกมในนัดที่2ครับกวาดรายได้ไปทั้งสิ้น 7,477,700 7,391 บาทหลังเอาชนะสุโขทัย FC 6-1 เกมนัดที่4ครับกวาดรายได้รวมไปทั้งสิ้น 11,129,007 บาทหลังเสมอกับ BG ปทุมยูไนเต็ด2-2 เกมนัดที่5ครับกวาดรายได้รวมไปได้12 ล้านบาท 161,838 บาทหลังเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ด1-1 และเกมนัดนี้ครับนัดล่าสุดครับนัดที่7กวาดรายได้รวมไปทั้งหมด 11,732,917 บาทหลังชนะ PT ประจวบ FC 3-1 นั่นเองนะครับและทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมในศึกฟุตบอลลีโว 2022 ครับแมตช์เด็ดที่ 8 ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเตรียมที่จะออกไปเยือนทางด้านลำพูนวอริเออร์ครับในวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคมณสนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีเวลา 19 นาฬิกาตรงนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 3 ครับเรายังอยู่กันที่ทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเรามากันที่ทางด้านมาซาทาดะ อิชิกันหน่อยครับกุนซือของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดเผยหลังนำทีมครับเปิดหลังเอาชนะ PT ประจวบ FC 3-1 ในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกฤดูกาล 2022 และที่ 7 เมื่อคืนที่ผ่านมาพร้อมชื่นชมเจ้าอามเลยครับศุภชัย ใจเด็ดเป็นแข้งมหัศจรรย์จริงๆนะครับและโดยเกมดังกล่าวนัดนี้ครับทางด้านปราสาทสายฟ้าครับได้ 3 ประตูจากทางด้านเจ้าอามศุภชัย ใจเด็ดครับในนาทีที่ 10 และนาทีที่ 45 และทางด้านโกลันคอสิทธิ์ครับในนาทีที่ 37 ส่วนทางด้าน PT ประจวบ FC ครับทีมเยือนรับได้ประตูตีไข่แตกจากทางด้านซามูเอลโรซาอดีตนักเตะของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในนาทีที่ 16 ทำให้บุรีรัมย์ครับเก็บเพิ่มเป็น 17 คะแนนจาก 7 นัดหลังอันดับที่ 2 ของตารางตามหลังชลบุรี FC ครับทีมจ่าฝูงที่แข่งขันไปแล้วเท่ากันเพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้นแหละครับและซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางด้านอิชิครับได้ออกมายอมรับหลังจบเกมเลยครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ประทับใจอย่างแรกเลยครับคือตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมเริ่มมีฝนตกลงมาตลอดแต่แฟนบอลครับก็ยังเข้ามาสนามมาชมมาเชียร์พวกเราส่วนเรื่องของเกมการแข่งขันนั้นครับในสภาพสนามอย่างที่ทุกคนเห็นกันมันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากมากสำหรับทั้งสองทีมแต่ทีมของเราครับก็ใช้สถานการณ์นี้ได้เป็นประโยชน์มากสำหรับเก็บชัยชนะมาได้ถือเป็นเรื่องที่ดีและด้วยสถานการณ์แบบนี้ครับทีมไหนชนะมันก็จะดูอ่อนล้าและเกมต่อไปครับเราต้องไปเยือนลำพูนวอริเออร์และต้องลงเล่นในวันศุกร์มันเป็นช่วงเวลาที่สั้นสำหรับการเตรียมตัวแต่เราครับพร้อมที่จะแสดงการเล่นฟุตบอลแบบบุรีรัมย์ออกมาให้ได้ในเกมนั้นส่วนเรื่องของสภาพสนามครับที่อาจจะเจอฝนตกลงมาอย่างหนักเป็นเรื่องที่ทั้งสองทีมไม่อยากเจออย่างเช่นเกมวันนี้ครับเราได้ประตูขึ้นนำเราก็จะพยายามนำเอาบอลไปเล่นในส่วนพื้นที่ของสนามที่สามารถเล่นบอลได้ง่ายครึ่งแรกครับเราตอกบอลครองเกมได้ไม่ดีเลยครับเราเลยเสียประตูตีเสมอแต่ก็พยายามครับที่จะประคองให้ทุกคนกลับมาเข้าที่เข้าทางและเก็บ3คะแนนได้ในวันนี้เลยครับและโดยในส่วนของทางด้านเจ้าอามศุภชัย ใจเด็ดครับขอเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์มากสำหรับผมผมพูดแบบนั้นเสมอครับเมื่อต้องพูดถึงเขาและด้วยผลงานผลการแข่งขันของทีมขอแสดงให้ทุกคนเห็นเลยครับว่าเป็นอย่างไรและคงไม่ต้องพูดอะไรมากสำหรับเจ้าอามนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 4 ครับเรามาอัปเดตอาการบาดเจ็บอีกหนึ่งคนครับสำหรับทางด้านสุขสันต์บุญตาครับเมื่อล่าสุดทางด้านฉลามชลครับออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของทางด้านสุขสันต์บุญตาแข้งดาวรุ่งวัย 20 ปีของทีมนะครับอย่างไรก็ตามครับโดยในศึกฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 7 ของชลบุรี FC ครับทีมจ่าฝูงครับที่เปิดบ้านเอาชนะหนองบัวพิช FC 2-1 โดยเกมดังกล่าวครับทางด้านสุขสันต์บุญตาลงสนามเป็นตัวจริงแต่มีจังหวะครับที่เข้าปะทะกับผู้เล่นของหนองบัวในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกจนเล่นต่อไม่ไหวและนำตัวสอบส่งโรงพยาบาลทันทีเลยครับและในขณะที่เบื้องต้นครับแพทย์ได้เปิดเผยเลยครับว่าได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นไขว้หลังเข่าขวาครับได้ฉีกขาดและจะเข้ารับการตรวจเช็คอาการบาดเจ็บอย่างละเอียดโดยการทำ MRI ครับอีกครั้งในวันที่ 3 ตุลาคมนี้แหละครับและในส่วนของสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทางด้านชลบุรี FC ครับก็จะบุกไปเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลไทยลีกครับในวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคมเวลา 18 นาฬิกาตรงครับก็ขอให้ทางด้านสุขสันต์บุญตาครับหายการบาดเจ็บกลับมาช่วยชลบุรี FC ครับที่ตอนนี้ครับถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ